แล้ว ขอบคุณเสียงตบมือครับลูกพ่อพระศิวะมหาเทพ
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
โคตรสวยด้วย
นั่งมองอยู่
อันนี้เพิ่งมาจากนอกเลยครับ
คุณต้องถอดแว่นดูในสีอะไรกันเนี่ย
คนนี้สวยคนคนนี้สวยครับ แก้สีหมดสวยเนี่ยคนนี้สวย
อ่า ขยับได้ครับขยับอยู่
อ่า
อ่า
ได้เวลาตามทีมแล้วถึงพวกเรา
สีม่วง เหลือบน้ำเงินนะป่ะ ม่วงเหลือบน้ำเงินนะ แล้วน้ำเงินไปไหนม่วงอ่าอ่าม่วงม่วง ม่วงเหลือบน้ำเงินเนี่ยอ่า
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ นะ สิงโตผู้หญิงนะอ่อนช้อย แต่ดู
นี่นะครับ อีกหนึ่งคณะครับนี่สายงานของ ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพครับประเทศไทยบอกตรงๆไม่ค่อยได้ดูนะ สมัยต่างประเทศซะเยอะสลับสับเปลี่ยนนี่เพิ่งเดินทางกลับประเทศสิงคโปร์มา ช่วงนี้สลับตัวหลังบอกหัวหน้าบอกแหมกูจะเวียนหัว เพิ่มซ้อมได้เก่งได้มันก็บินหนีไปหมดนะไม่เป็นไรครับเสื้อผ้าหน้าผมต้องกลับมา จากประเทศสิงคโปร์ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนแค่นั้นลูกช่วยกันดูหน่อย ให้กำลังใจลูกพ่อพระศิวะครับกุ๊กกี เด็กหนุ่มไฟแรงนี่ครับ เขาบอกว่าอุปถัมภ์หรือว่าทางด้านการแสดงนี่ แล้ววันนี้มาโต๊ะกลางด้วยไม่ใช่โต๊ะตัวเองนี่ครับ เขาบอกไม่ต้องหนักใจน้องเอ้ยนักรบแต่มันสู้อยู่แล้ว นี่ครับ ทำอย่างนี้ยังไงก็ไปช่วยตลอดเอาตบมือให้กันหน่อยเป็นกำลังใจไว้วันนี้มาหัวแปลกเอาแล้ววะ แต่ละคณะครับเราไม่ได้ทำการแข่งขัน นะครับเขาบอกว่าเราเต็มใจมาช่วยนะครับคุณบอลเชิญยิ้มก็ดีและทีมงานของป๋าชูวัดเสวกนะทีมงานสิงโต ลูกหลวงพ่อโบสถ์บนที่โด่งดังนี่ครับเป็นเจ้าของที่สูงที่สุดวันนี้เรามีโอกาสได้ชมสิงโตแล้วก็หอแล้วก็ปลายเสาหรือจะเป็นทางด้านไม้กันไดครับวันนี้มีเสียวตลอดอย่าไปไหนครับ นี่ครับขอบพระคุณทีมงาน ทางด้านการแสดงครับวันนี้ขอบคุณทุกไลฟ์สด นี่ครับปา ขอบคุณทีมงานกันช็อต ดอท คอม ครับพ่อวินวัฒนาดลครับมา อ่าน้อยใจนี่ครับน้ำตาเสียตลอดงาน นี่ครับแล้วพระครูธีระธรรมนันท์ครับห้าหกเจ็ดวัดบางแฟบอ่า นี่ครับแหมโด สิงโตที่มาอยู่ตรงนี้ต้องถ่ายกันหมดแล้วแหมนี่ บอกโดดโต๊ะ ยาวแบบนี้ลูกชัยชุดใหญ่นี่ครับแม่ประกาศโชว์ ดัมมี่สองทุ่มวันที่หกท่านพระครูธีรธรรมนันท์นี่ครับ ป๋าชูวัชเวก็เป็นลูกศิษย์อยู่คุณบอลเชิญยิ้มก็เป็นลูกศิษย์อยู่นี่ครับ ว่าสิ่งดีๆบอลใหญ่กับช็อป ดอทคอม ส่งน้ำดื่มมาช่วยตลอดงาน นี่นะครับแม่ดู ขอบคุณเฮียสรพงษ์วิชาลัย นี่ขอบคุณเฮียโกวิทดอนเมืองพี่ใหญ่ใจดีของเราแม่บอลใหญ่ เจ้าของกิจการวันนี้มาเองเลย นี่วันนี้ครับ รับหน้าที่ทางด้านพิธีกรมาช่วยกันครับ รักหลอกนี่จึงได้เดินทางมา ช่วยกันอยู่ตลอดงานครับ จะเป็นพี่ชายเราครับป๋าชูวัชเว นี่ เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนครับวันนี้ วัดบุญขวาก็ท่าพระแม่วันนี้มาสวย อ่า นี่ครับลีลาวันนี้สวยงามครับแม่ดู นี่ครับแม่ขอบคุณศิลปินตลกที่เก่งเยี่ยมเก่งกับพวกเราเราดังคนละ ใจเย็นๆนะลูกแม่ สายตาต้องแม่นเอออะไรวะโอ้ยขอขาหลังติดด้วยฮะ ใจเย็นๆไม่ต้องหนักใจ สวัสดีค่ะแต่ละคณะที่แม่ดู ค่อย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 เออมาอย่างไรนี่มาโดแต่อยากตัว
ไม่ธรรมดาครับ ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพมาแล้ว
ใจเย็นๆเออ
มาช้าแต่ชัวร์ครับ
เอาละเว้ย
ขอบคุณเสียงตบมือครับ ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพนะครับ และทีมงานต่อไปครับ ทีมงานของนะครับ ลูกพรหมรังสีนะครับจะเตรียมตัวด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ โอ้โห ไอ้เอา สู้ต่อไปลูกพ่อพระศิวะตบมือสิรออะไร เขาบอกการดูสิงโตครับอย่าให้เหงาครับเชียร์กันไปเรื่อยๆอ่าเหมือนนักฟุตบอลครับเตะแล้วเชียร์แล้วเชียร์อีกก็มีกำลังวิ่งบางคนหมดกำลัง
ให้กำลังใจนักแสดงนะครับ ครับ
เสียงแรงเชียร์มาเนี่ยทำให้ใจมันฮึกเหิม
ใช่ครับผม
นี่ครับเขาบอกว่าวันนี้ขอบคุณเสียงดีจาก พีเอส
พี เอส
Stereo
โดยยาสีฟันถั่วและเชิญยิ้มเคยใช้ยัง
โอ้สุดยอด
ยาสีฟันเขาดีมากนะครับ
นี่ครับใช้อยู่ทุกวัน
อ่า
นี่ครับบอกมาแบบนี้
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวหลังเวที อ่าเชียวเอ้ยมาแล้วอ่ะ งานบุญก็ต้องใช้เสียงเก้าอี้ก็มีเออ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณเงาะนะฮะ
แหมจะตี มันจะตีกองยาวอย่างเดียวใช่ไหม
พอแล้ว
มันต้องได้
เล่นเฉพาะในครอบครัวด้วยเอาแม่มาลำเอาลูก
โอ้น่ารักน่ารัก
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกไม่ได้โกหกทุกยาสีฟันถั่วแระ
มาตี
ครับผม เสียดายนะฮะวันนี้ไม่ได้นำมาด้วยนะฮะ
เจ้าของบริษัทไม่อยู่แล้วก็เลยยกไปแล้ว
ครับ เดี๋ยวไม่เสียชีวิต
อาจารย์
ครับ
พี่หลุยยืนมอง
เออยังไม่เคยให้ ยังไม่เคยให้เครื่องเสียงเลยอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เคยให้ยาสีฟันไปใช้เลยอ่ะ
อ่า
เจ้ายาสีฟันมานั่งกับเครื่องเสียงเหรอ
เอาไป
ไอ้บ้า
เอาไปเอาไป เอาไปขัดลำโพงขาย
ยาสีฟันสีฟันไอ้บ้าเอ้ย
เนี่ย
ใครไม่ขัดหรอก
ปูเองตกเองดูเลย
อ่ะดูกันต่อนะครับ ชมความสามารถนะครับ สิงโตม่วงนะวันนี้
ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพแม่วันนี้มา สีแปลกนะ
ครับผม
เออนานๆจะเจอสีสวยๆ
ใช่ครับใช่
แปลกหูแปลกตา แหมม่วงอย่างแบบนี้นะ
พี่ดูแล้วบอกว่าสิงโตผู้สาว
อ่า
สิงโตผู้สาว
เหมือนสิงโตภูเขาป่ะ
สิงโตผู้หญิงนี่แหละ
อ๋อผู้หญิงเอ้ยหวานเชียว
น่ารักน่ารัก
เจ้าชู้นะเราอ่ะ
สีหวานหวาน
แม่ มันก็เป็นผู้หญิงนะมีหนวดนะเนี่ย ต้องมีหนวดอ่ะผู้ชาย
โอ้โห
แต่หน้าออกผู้หญิงนะ
นี่หวานแหวว นี่ครับแหมดู
จดจดจ้องจ้องจดจ้องจ้อง
เราเรา เห็นแต่สิงโต
ครับผม
เขาบอกกวางตุ้งขึ้นแบบนี้
จะไปหาดอกเหมย มองเห็นดอกเหมยแล
อยากดูสิงโตกวางตุ้ง้
ว
อ่า
หาทางที่จะเอามาให้ได้ กำลังตั้งอกตั้งใจกูจะโดดดีไม่ดีวะ โดดไปกูจะล่วงไหม
ครับผม
ถอยหลังหน่อยดีกว่า
ครับความสามารถ
อ่า
ดูลานเวจะวิ่งแล้วกูจะวิ่งไปเอาให้ได้
ตก
ถอยหลังอีกนิดนึงตูดกระดกหางกระดิกนี่เป็นอย่างนี้เป็นยังไง
สายตูดด้วย
สายตูดด้วย เดี๋ยวลงมากูจะเตะตูด
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
อ่า
เป็นการโชว์ของเขานะ
เอาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้สอง เออ ได้ไหมโอ้ยควักมือ
โอ้โห เออ
ขามันสั้น
ควักมือวัดระยะวัดระยะวัดระยะกูจะโดดแล้วนะ
เอาขวางหน้าเออ
ระวัง ข้างล่างเอาโอ้โหโอ้โห ตูดกระดกหางกระดิกไปยังไงอ้าอ้า กูจะโดดแล้วนะพวกมึงระวัง อย่างเว้ยเฮ้ยนี่ ยางยางวัดระยะทางอยู่
หลอกล่อหลอกล่อนะ
โอ้โห สั่นเลย
เอาละ ตั้ง
ทำไมครับ
ตั้งสติตั้งสติ
พวกเรา พวกเราจะตกงานแล้วล่ะ
อ๋อ
ครับ
ตั้งสติแล้ว
ทำไมอ่ะ
อาถั่วและมา
เว้ย
เออ
แป๊บเดียวก็ผูกเรื่องได้แล้ว
โดนบุกแล้ว
ครับ
เอาละเว้ยเฮ้ย กูจะไปไม่ไปวะ ใจเย็นๆเว้ยตั้งสติก่อน
ถ้าได้วาย
ก่อนสตาร์ท
ถ้าได้วายแก้ว
ก่อนสตาร์ทต้องมีสติเว้ยไอ้น้อง เอาละกูไม่ได้หลับเลยเว้ยเอาละ
พี่ก๊อฟไอ้ฉันไปนั่งที่หลังไป
เอาละมั่นใจแล้วเว้ย วัดเก้าระยะทางเสร็จสับเรียบร้อยกูโดดแน่ ข้างล่างเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวทำไมฮะ
เดี๋ยวกูล่วง
ไม่ล่วงนี่
อ่ะเอาเว้ยไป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 แล้วไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่กูยังไม่ถึงเว้ยอ้าว
อ่า เอาหัวลงไปไม่ถึงเอาขาลงไปเกี่ยวขึ้นมาครับผม
อ้าวเอาอันนี้อันนี้เป็นลีลานะไม่ไม่ไม่ใช่ผิดนะไม่ได้ผิดนะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ผิดไม่ผิดครับ
ถ้าผิดนี่ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
อย่างนี้ถูกแล้ว
ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพ โอ้โห
ใช้ขาหลังลงไปหนีบขึ้นมาครับ
หนีบเลยนะ
น่า
อ่า
นี่เลย
นี่
สวยงามมาก
ดีใจอะดีใจยกตัวสูงขึ้นโชว์เลย
ครับผม
หลังจากได้ดอกเหมยแล้วน่าเป็นไงล่ะ
ครับ
หาเดี๋ยวดูลีลาจะกลับยังไงจะกลับเข้าถ้ำยังไงด้วยแบบไหน จะพุ่งเหลาหรือจะหกสูง
นี่
นี่ตูดกระดกหางกระดิก
ไปเลย
นี่สวยงามครับเหมือนมีชีวิตชีวา
ถ่าย ครับผมวางดอกไม้วางดอกไม้
มันเหมือนมีชีวิตชีวา
เออ
เอาโหสีสวยงามโอ้หันมาอยู่ทางด้านนี้สวยมากเลย อ้าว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 หางร่วงก่อนหัวยังพังงาด
นี่ตามจินตนาการของนางถั่วแระเขาเลยนะ
ใช่
นะ แหม ไอ้สัน
ครับ
มึงยังไม่สำนึกอีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงจะตกงานแล้วมึงรู้ป่ะ
เดี๋ยวผมไปขาย
นี่
ที่
ยาสีฟัน
นี่นี่
เขาจะเอาโคศกแดกแล้ว
เอาละเอาละ
แล้วเราสองคนขายยา
จะเล่นไม้ไหนจะออกไม้ไหนจะพุ่งหัวลงเหวหรืออย่างไร
เขาลีลาด้วย ไอ้ดูสิไม่
เอาละเอากูจะลงแบบไหนวะ
คิดจะพูดก็พูดไปเรื่อย
เอาละนึกไม่ได้แล้วเอาละพังงาดแล้ว
โอ้โห
อ๋อ นี่นะครับสิงโตเมืองไทยมองดูสูงต่ำขนาดไหน เฮ้ยใจเย็นๆไอ้ทิศกูยังมีโอกาสที่จะเล่น
ครับผม
ข้าไปแล้วครับ
อ้าอ้าอ้า
ข้าไปแล้ว
เฮ้ยมึงมองเพื่อมองหน้ากูเหรอ
ปา
ขอบคุณครับ มึงชูมามึงมองหน้ากู
เฮ้ย ไม่ไม่ออกครับ
อะไรอะไร
ใครไม่ออก
ติดขี้ฟันต้องใช้ยาสีฟัน
ถั่วและเชิญยิ้มใหญ่
เห็นไหมล่ะ
อ่าโอ้โหเดี๋ยวให้มึงอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ยเฮ้ย
ผมหมดตั้งหลายรอบยังไม่ได้สักหลอด
เอาเอาติดติด พอแล้วติด ก็ควันไม่ออก
จะไปแล้วมันจะไปแล้ว
ต้องใช้ยาสีฟัน
ถั่วและเชิญยิ้ม
เอาแล้วเอาแล้วแล้วดูตากระดิกตาขนตาเงางาม นะครับดูปากดูหางนะครับจะเหมือนจะเหมือนสิงโตราชสีห์จริงๆนะครับสิงโตเมื่อเวลามันนอนมันจะสง่ามากแต่ถ้ามันไหลลุกขึ้นมาแล้วก็
ครับผม
ความวิบัติคันนะเนี่ยคันเก๋ายังวะเก๋ายัง
เรา
เก๋ายัง
มันง่วงเข้าไป
เก๋าหรือยัง
เออเออ เออ
อ๋อมันจะนอนนี่หว่า
โอ้ยหาว
อ๋อหาว อันนี้ก็หายใจหายใจหายใจนะหายใจหายใจอ่า
ฮะ ถ้าถ้าอยากหายใจหอมๆต้องใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่ ไอ้
ใครพูดวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่
แม่งเก็บเก็บไม้มันเก็บไม้มัน
อ๋อ
เก็บไม้มัน เที่ยมาไงดอกบัวคู่
ก็ไปพูดทั้งสองรอบพี่ไง
ตอนนี้ กิริยาท่าทางของสิงโตคือเขานอนนะครับเขานอน เขานอน
อิ่มแล้วก็ง่วงครับพี่
เอาละตื่นแล้วตื่นแล้วกระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวยครับกระชุ่มกระชวยนี่เป็นยังไงเป็นยังไงเฮ้ยฮึกแล้ว
โอ้โห สดชื่นแจ่มใส
อ้าวดูดูดูตาดูตา
โอ้โห
ตาแม่งก็พริบใหญ่เลย
ตื่นมาเช้าเช้าต้องแปรงสีฟันด้วยยาสีฟัน
ถั่วและ
ถั่วและดีมากขอบคุณ
ฮะ ถ้าจริงๆสิงโตกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำของครัวถั่วและแรงด้วยนะแกพวกข้าว
โอ้โห
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นเสีย
หมูแดงข้าวหมูกรอบ อ่า
ท้องเสีย
อ้าวไปแล้วไป
ไม่ต้องใช้เครื่องปรุง
ไปแล้วอ้าวปิดปิดขี้เกียจพอแล้วเฮ้ยไปแล้ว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 อีกอีกขอเดียวอีกอาร์
โอ้ย
นี่ สวยงา
ไม่
ม
ขอเสียงปรบมือ
เป็นไร ครับผมครับ คุณตีมาฝั่งนี้เลยครับคุณตี
เชิญครับ เชิญครับพี่กี้ครับ
หัวหน้าคณะ
ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพนะครับ
ครับผม เรียนเชิญครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ